สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้รุ้งจ้านะคะ จะพามาชม กู่บ้านแดงนะคะอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแสงนะคะ กู่บ้านแดงเป็นสถานศาสนสถานในพุทธศาสนาลัทธิมหายานนะคะ อายุราวๆพุทธศตวรรษที่สิบแปด ประกอบด้วยหินศิลาแลงสามหลังตั้งเรียงบนฐานเดียวกัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปราสาทหลังกลางมีทับหลังหินทรายสีแดงนะคะ สลักรูปรัตนตรัยมหายานประดับอยู่ เป็นพระพุทธรูปอ่ามีเป็นพระพุทธรูปนาคปรกประทับนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะอ่าเป็นพระพุทธรูปนาคปกนะคะ ประทับอยู่ตรงกลาง พระโพธิสัตว์อวะอวโลติเกศวรอยู่เบื้องขวา นางปรัชญาปารมิตาอยู่เบื้องซ้าย ศิลปกรรมแบบบายนนะคะของเขมร และเป็นที่ปราสาทบริวารทั้งหลังทิศเหนือมีทับหลังรูปพระพุทธรูปประทับยืน ปางทรงแสดงธรรมวิตกะประดับอยู่ โบราณวัตถุสำคัญได้แก่พระพุทธรูปนาคปรกหินทรายนะ นี่เป็นพระพุทธรูปนาคปกหินทราย พระพุทธรูปสำริดปางสมาธิและประทับยืน กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนในพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง วันที่ แปด มีนา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และกำหนดขอบเขตโบราณสถานกู่บ้านแดงแห่งนี้ในพระในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อย ตอนที่ สามสิบหก วันที่ สิบห้า มีนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พื้นที่ สี่ไร่สองงานนะคะ เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุ ที่สร้างขึ้นในอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ กู่บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดนครราช จังหวัดมหาสารคามค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าทางเข้าปราสาทก็จะเป็นต้นมะขาม ต้นมะขามใหญ่มากนะ สองต้น จะเป็นรูปองค์ปราสาท ที่มีความสวยงามงดงามในเบื้องต้นที่เราได้อ่านประวัติกู่บ้านแดงให้ได้ชมแล้วนะคะ พาเพื่อนๆมาชม ความสวยงามงดงามของกู่บ้านแดง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ มีปราสาทสามหลังตั้งเรียงกันเลยนะคะ อยู่ในฐานเดียวกัน ด้านหลังปราสาทก็จะมีบารายนะ บารายอยู่ด้านหลังปราสาท
เข้ามาโบราณสถานก็ต้องมีข้อบังคับนะคะ
ซึ่งในที่แต่ละจุดของปราสาทที่เราเคยไปมานะคะ
ซึ่งผมไม่ได้เป็นส่วน ก็
โบราณสถานต่างๆจะมีบารายน้ำล้อมรอบ
อยู่ที่คนไม่ได้ นะคะ ถ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นส่วนของศาสนาเองนะคะเท่าที่ฟัง นะคะจะได้ยินแค่ นะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับ
สวยงามมากนะคะ
นี่คือกู่บ้านแดงนะคะเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบ
กู่บ้านแดงนะคะ
มหายานนำเสนอโดยอาจารย์ดรยโสธราสิริภาประภากรค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลัง
นะคะเดี๋ยวเจ๊ไปถ่ายรูปด้านหน้าให้หนูหน่อยเด้อ
ด้านหลังปราสาทนะคะ เป็นด้านหลัง ก็จะมีบารายน้ำนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นหิน นะคะ ด้านหลังนั้นเป็นบารายน้ำนะคะ จะมีบารายน้ำด้านหลังเป็นแถวยาว ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมความสวยงามงดงามของโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ ที่ปราสาท กู่บ้านแดงแห่งนี้อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับความรู้มีความสุข เฮงๆปังๆกับการชมคลิปในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ